ก็ดีใจนะคะที่ว่านักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมกลุ่มกระจูดบ้านยันนอกแล้วก็ ทุกคน ก็ได้ดีใจมากๆเลยวันนี้นะที่แรกไม่ตุกเลยนะดีใจก็ดีใจจอ ประธานกลุ่มกระจูดบ้านยันนอกค่ะแล้วก็ในบ้านเราก็มีสมาชิก 20 คนประธานอินดีเป็นเกลือค่ะ แล้วก็วันนี้จะ ให้ชมกับผลิตภัณฑ์กระเป๋าแล้วก็มาท่าติดสาตะเพียนด้วย ทุกคนพร้อมไหมยังล่ะ พร้อมค่ะ
ตัด
หัวท้ายใช่ไหมครับ
ตัดหัวท้ายโอเค
ตัดหัวท้าย
โอเคเอาตัดหัวท้ายนะตัดหัวท้าย
ใช้ได้สองคนแล้วเท่ากันใช่ไหมครับ เท่ากันแล้วก็ตัดอีกทีนึง
เอาแล้วค่ะ
ค่อยๆไป
ตัดยัง
ตัดเสร็จแล้วครับ
ทำแบบนี้เดี๋ยว
เอาดูช้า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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เริ่มใหม่ เอาหลังจากที่ตัดออกมาแล้ว
ไอ้ตรงนี้แหละ
เขียน
มันมานี่ใช่ไหม ตอนนี้ไปก่อน
ตรงนี้เหลือ
แบบนี้ใช่ไหม
จ้าแบบนี้ จ้าแล้วก็เอานี่แยกเข้าไปแล้วก็เอามือออกมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แล้วก็อันนี้แยกเข้าไป
ช้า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 นะครับช้าช้า
อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ทำแบบนี้ เป็นยัง
ยังไม่เลยช้าๆเลยครับตรงนี้มันจะยากตรงนี้ครับ
ด้านไหนก่อน
นี่ชูชูชูนี่ชู
ตั้งแต่
ชูสูงสูงชูสูงสูงเอาใหม่ชูสูงสูง
แบบนี้
ช้าช้านะช้าช้า
นี่อย่างนี้หรือเปล่า เพื่อกลองบนใช่ไหม
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ได้แล้วได้แล้ว
เอาดูนะดู
ได้แล้ว
เอาละเอาละเอา
แล้วก็แยกอันนี้เข้าไปในนี้
ใส่ไว้
แล้วก็มาไว้อย่างนี้
ได้แล้ว
แบบนี้ไหมอ่ะ
ต่อไป
แล้วก็
แล้วก็
อ๋อแล้วก็ปั๊บ
อันนี้มาอย่างนี้
ไหนครับเดี๋ยวตรงนี้
เป็นยัง
เดี๋ยว
เป็นยัง
นี่ได้อย่างนี้
เป็นยัง
ไหนอะทีนี้
ถ้าเสร็จแล้วก็เปลี่ยนนะ
เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์
เอาช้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 า
ครับแต่เดียว
ช้าช้าเอาช้าช้า
ใจเย็นๆอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ได้
ก็เดี๋ยวเปลี่ยน
เอาต่อไปต่อไป
เปลี่ยนท่านะ
ปึ๊บ
เปลี่ยนท่ามานี้
พลิกพลิกพลิก
พลิก
แล้วก็อันนี้มาใส่นี้
ช้า ช้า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 
เดี๋ยว
นี่วันนี้มาเลยนี่
ไหนยังไงครับ
ทำไม่ได้
แล้ว
เห็นไหมยัง
เป็นปลาแล้ว
วันนี้ใช่ไหมครับ นี่ใช่ไหมครับโอเคเริ่มแล้วเริ่มเป็นปลาแล้ว
พริกใช่ไหมพริก
พริกค่ะ จะเป็นปลาเลย
ไอ้กินจิกการสอน
ไม่รู้ว่าพริกไทยหรือว่าพริกอะไรนะ
เป็นไหม
จ้ะ
โอ้
นี่ครับเมื่อนักท่องเที่ยวมาเขาก็ตัดสินใจซื้อจากแหล่งผลิตจะได้ราคาที่ถูกกว่าปกติเห็นไหมครับ
ลงมาเอง
ใช่ส่งเสริมการขายกันเองนะครับจากราคาที่ซื้อในท้องตลาดไม่ได้ราคานี้นะครับ
ตอนนี้นะครับ
เอาไปผูก นี่ผูกด้วยนี่ผูกด้วยผูกด้วยนี่แถมพิเศษเลยนะผูกด้วยผูกด้วย
ขอบคุณมาก
โชว์หน่อยโชว์หน่อยอาจารย์โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย ที่ผูกแล้วที่ผูกแล้วนี่ เห็นไหมสวยงามเลยสวยงามเลยเยี่ยมเลยนี่ครับผู้ส่งเสริมการขายนี่ครับ
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
ดีครับผูกเป็นที่ระลึกเลยครับผูกเป็นที่ระลึกเลยถือว่าเราได้มอบให้กับนักท่องเที่ยวนะครับงานทำมืองานแบบนี้ฝรั่งชอบนะครับต่างประเทศชอบนะครับเพราะว่าเป็นงานที่ไม่ใช้เครื่องจักรนะครับนอกจาก ใช้มือล้วนๆใช้เครื่องจักรช่วงที่ว่ารีดกระจูดอย่างเดียวนะครับให้มันรีบแค่นั้นเองนะครับวันก่อนผมก็มาถ่ายทำแล้วนะครับถ่ายเห็นรูปแบบการผลิตเรียบร้อยแล้ววันนี้เรามาพานักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยว
อย่าลืมนะครับเรามีโปรแกรมจะต้องไปที่ปลาดุกร้า
ใช่ใช่
มีโปรแกรมที่
โอเค
ผูกปลาตัดจูดก่อน
จุดที่3นะฮะจุดที่3นะครับนี่ครับนี่ครับมานี่ครับนี่ครับ ทำแล้วก็โชว์กันหน่อยนะครับก็ร่วมสนุกร่วมท่องเที่ยวนะครับให้ตำบลขอนหาดเราเนี่ยบูมให้ได้แล้วครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อหมดโควิดเมื่อไหร่แล้วพวกเราจะช่วยกัน ครับผมเดี๋ยวเราจะมีรถนำเที่ยวนะครับประจำตำบลเราเลยนำท่องเที่ยว9จุดนะครับลงจากสถานีรถไฟมาเที่ยวได้เลยใช่เหมือนเที่ยว9วัดในกรุงเทพเลยครับประมาณนั้นเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมมีส่วนร่วมในกิจกรรมการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็สนุกต่อไปมีฝรั่งมาเขาก็ได้ถักได้ใช่ไหมมันก็สนุกเขาได้มีส่วนร่วมนะครับเราให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวตำบลเราให้ได้นะครับนี่ครับตัวอย่าง สวยงามนะครับ นี่ครับพรีเซนเตอร์ทั้งนั้นแหละครับเนี่ย นะครับพรีเซนเตอร์ระดับทั้งนั้นแหละครับเนี่ยเจ้าของกิจการทั้งนั้น ครับผม
ขอบอกให้ทราบนะครับว่าอีกไม่นานนะครับอีกไม่นานพื้นที่ตำบลขอนหาดของเราจะมีกิจกรรมปั่นจักรยาน
อืม
ประวัติศาสตร์บ้านขอนหาดนะครับ
ครับ นี่เราประชาสัมพันธ์ไว้ล่วงหน้าเลย
เราจะประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าก่อนนะครับว่าอีกไม่นานกิจกรรมยิ่งใหญ่นะครับจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ1,000
ครับผม ครับผม
กว่าคน
1,000 กว่าคนนะท่านผู้ชมนะ
ที่เราจะส่งเสริม เที่ยว
เตรียมตัวกันได้นะครับท่านผู้ชม
ขอนหาดของเรามี
ให้บูมไม่ได้แล้วขอนหาดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ได้เป็นตำบลเล็กๆจริงแต่ว่าเราจะ
ช่วยกันเลย
มีศูนย์เรียนรู้เยอะแยะมากมายนะครับครับ
หลายๆด้าน
เป็นมรดกทางวัฒนธรรมทั้งนั้นเลยของเราเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้ลูกหลานได้สืบต่อนะครับ
เราตั้งโปรแกรมการท่องเที่ยวของบ้านเราเชื่อว่าหมู่บ้านหัตถกรรมท่องเที่ยวเชิงคุณ
นะครับ ครับวันนี้นะครับวันนี้นะครับ
วันนี้ครับ
วันนี้ชื่อโครงการท่องเที่ยวนะครับ
ชื่อท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม
นี่ครับ เชิงวัฒนธรรมนะครับของเรานี่มันสืบทอดวัฒนธรรมจากรุ่นปู่ย่าตายายจนถึงลูกรุ่นลูกเลยและต่อไปรุ่นหลานเลยนะครับเพื่อให้มีกิจกรรมในที่นี้นี่ครับบรรยากาศภายในนะครับ นี่ครับนี่พี่ๆเขาถัก
วันนี้เรามาฐานที่ 3ก็คือเป็นกลุ่มกระจูด
ครับ กลุ่มกระจูดนะครับเห็นไหมน้องวัยรุ่นก็ยังทำได้เห็นไหมครับไม่ใช่ว่างานนี้ทำเฉพาะคนแก่ไม่เกี่ยวนะครับเราถ่ายทอ
บ้านยวนนกนะครับ
ถูกเอา
ดได้ก็สามารถทำได้
ผมก็กล้าลงทุนน่ะ ไม่ลงทุนเลย
นี่
ให้ทายถูกว่าปลานี้คือปลาอะไร ไม่ถูก
<laughs> ง่ายไป
มีมูลค่า 100 บาท
ปลาปักเป้า เห็นแบบปลาปักเป้า
ก็ไม่ถูก
อ๋อไม่ถูก
ปลากระจูด
ปลานี้คือ
ปลากระจูด
ไม่ถูก
ปลากระจูดเพราะว่าเราจะเอาไปปลา
ถูกต้อง จริงปลา100 บาท
ปลาอะไร
เลย
ปลากระจูด
นี่ครับกิจกรรมนี่กิจกรรมแสดงว่า เราคนละครึ่ง
ผู้ใหญ่จะดี
ดีครับร่วมกิจกรรมร่วมสนุกสนุกใช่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  กระจูดครับถูกต้องแล้วปลากระจูดถูกต้อง
และมีค่าแสดงความเห็นนะครับ
นี่ครับบรรยากาศที่ผลิตภัณฑ์ที่สร้างจากฝีมือของชาวบ้านนะครับในชุมชนนะครับนี่เขตยวนนกนะครับนี่คือฝีมือที่ส่งเข้าใน ศูนย์ศิลปาชีพด้วยนะครับ เป็นงานที่ส่งศิลปาชีพด้วยเป็นงานฝีมือนะครับที่สืบทอดมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะครับเนี่ยนี่ฮะสืบทอดมาเป็นร้อยร้อยปีนะครับนี่เราเห็นงานฝีมือที่ชาวบ้านสืบทอดและลูกหลานสืบทอดต่อไปนะครับ
เดี๋ยวผมมีขายอีก
นะฮะ เอาแล้วครับจุดขายต่อไป
ถ้าว่านักท่องเที่ยวท่านใดชอบกระเป๋าใบไหนให้ชี้
อ้าว อ้าว ชี้เฉยๆนะ
ให้ชี้ก่อนให้ชี้ก่อน
ชี้เฉยๆเอาร่วมกิจกรรมต่อไป
เดี๋ยวผมมีขายให้ เดี๋ยวผมมีขาย
จองไว้แล้วอันนั้นหนู
นี่ เราจะบอกอะไรรู้เปล่าแค่ผมพูดตอนนี้เอ้าอย่าตาอย่างเดียวดิ
เป็นนางแบบมาหน่อย
ชอบกระเป๋าใบไหนบอก
เอาเป็นนางแบบให้หน่อยโชว์สินค้าหน่อยหยิบมาสักชิ้นหนึ่ง ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมหัตถกรรมพื้นบ้านนะครับ นี่คือส่งเสริมการท่องเที่ยวของตำบลขอนหาดนะครับ
ไม่ใช่มาถามว่า
<laughs> นี่นะครับนี่นะครับ นี่คือแหล่ง เอาละครับ นี่ครับ มีผู้ถ่ายทอดวิชานะครับนี่ผู้ประกอบการนะครับ
ใบนี้ต้องการซื้อราคาเท่าไหร่
นี่ฮะ
ใบนี้ต้องการซื้อราคาเท่าไหร่
ราคาที่ใจต้องการ
200ขายไหม200ขายไหมใบนี้
เอา
เอาดิเอาดิ
ไหนใครเป็นเจ้าของแบรนด์
ว่ายังไง
นี่200นะครับ จากราคาพิเศษ250เป็น200 บาทเป็น200 บาทเห็นไหม
นักท่องเที่ยวมาผู้ใหญ่ใจดี
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยมา นี่พรีเซนเตอร์หน่อยจาก250เอามอบเงินมอบเงิน200ครับ200โอเคครับเอานายแบบนายแบบ ถ่ายนายแบบหน่อย นี่
เดี๋ยวไปนอนด้วยนะครับ
พิเศษครับพรีเซนเตอร์นะครับนี่
เยี่ยมเยี่ยม